สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์ศุกร์ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้หลายที่จัดงานเทศกาลลอยกระทงนะครับแต่ว่าวันนี้ เรามานอกสถานที่ที่ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก่อนหน้านี้เราเดินทางมาที่นี่แล้วล่ะครับหนึ่งครั้งเพื่อมาดูว่าทำไมที่นี่ถึงได้รับความนิยมด้านการท่องเที่ยวที่ชุมชนปากน้ำประแส วันนี้เราย้อนกลับมาเพราะว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจครับและก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเดียวในประเทศไทยที่ยังคงอยู่นั่นก็คือเรื่องของการทอดพระป่ากลางน้ำนะครับก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางชาวบ้านผู้นำชุมชน ถึงประเพณีนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่เดียวในประเทศไทย ด้านหลังของผมก็คือจุดที่กำลังจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือการทอดพระป่ากลางน้ำนะครับเดิมทีเขาจะใช้ขบวนเรือเนี่ยนะครับ ล่องมาตามลำน้ำประแสแต่ว่าปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับก็เลยต้องมีการปรับรูปแบบใหม่แต่ว่าพยายามที่จะคงไว้สำหรับเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนปากน้ำประแส เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นแล้ววันนี้เราจะมาเคลียร์กันว่าทำไมถึงยังต้องเหลือที่นี่แห่งเดียวสำหรับกิจกรรมทอดพระป่ากลางน้ำที่ปากน้ำประแสเดี๋ยวมาคุยกับนายกเทศมนตรีปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองว่าทำไมที่นี่ยังคงเอกลักษณ์คงวิถีชุมชนคงประเพณีกิจกรรมที่ดีของชาวบ้านปากน้ำประแสไว้ตอนนี้นายกอยู่กับผมที่นี่แล้วครับสวัสดีครับนายกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนายกดูเหมือนว่าที่นี่ถูกประดับประดาตกแต่งสวยงาม
ครับ
เรากำหนดวันในการจัดกิจกรรมยังไงฮะ
ก็มันเป็นประเพณีเก่าแก่ ซึ่ง บรรพบุรุษ
อืม
ได้ทำตกทอดมาถึงชนรุ่งหลังอันนี้ก็ก็ใช้วันเวลาวันที่วันที่ห้าค่ำ
อืม
เดือนสิบสอง
อืม
นะฮะแล้วก็ตกกลางคืนหลังจากกลางวันเรามีพิธีทอดพระป่ากลางน้ำแล้วตกกลางคืนเราก็จัดงานลอยกระทงโดยเฉพาะ ประแสเนี่ยสายน้ำเนี่ยมันฟังใหญ่นะฮะแล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงที่ปากอ่าวเนี่ยมันเหมาะสมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางเดือนสิบสองเนี่ยน้ำจะขึ้นเยอะแล้วก็
อืม
บรรพบุรุษได้ ทำการทอดผ้ามาตั้งหลายเป็นร้อยกว่าปีตั้งแต่ผมจำความได้
ครับ
ก็มีทอดผ้ากลางน้ำกันอยู่แล้วแล้วปีนี้ตามท่านผอ.ได้กล่าวว่าเราจัดงาน โดยยึดถือสาธารณสุขเป็นเกณฑ์ซึ่งไวรัสโควิดนะเราก็จะจัดบางอย่างเราก็จะลดขั้นตอนไปบ้างแต่อัตลักษณ์ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมครับ
อืม ครับ ครับที่นี่ดูเหมือนว่าคนในชุมชนเหนียวแน่นกลมกลืนกันแล้วก็ให้ความร่วมมืออะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ วิถีชีวิตหรือว่าประเพณีนี้ยังอยู่ฮะ
ก็ จริงๆแล้วคนปากน้ำประแสเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมาจำความได้มันก็มีพระป่ากลางน้ำกันอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ซึ่ง ปู่ย่าตายายท่านได้ฝังได้ทำงานไว้
อืม
ฝังลกลากให้กับชนลุงของตำบลปากน้ำประแสของเราอันนั้นก็ถือว่าประเพณีพระป่าเนี่ยปากน้ำเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็หนึ่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็หนึ่งเดียวถ้าท่านได้มา ร่วมทอดพระป่ากลางน้ำของชีวิตของท่านนะครับหลังจากทอดพระป่ากลางน้ำก็จะกลับไปก็จะมีความสุขนะครับประกาศเรียนพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้รับฟังอยู่เลยครับ
เดิมทีเนี่ยรูปแบบในการจัดงาน ต่างกับปีนี้ยังไงฮะ
ขอบคุณครับเดิมทีนะครับเราจะใช้ ที่วางทอดผ้านะ
ครับ
ไกลออกไปแล้วก็จะใช้เรือฮะใช้เรือจ่อ
อืม มาเป็นขบวนเลย
มาเป็นขบวนแล้วก็เข้า
ทีละลำ
ทีละลำทีละสามลำก็ได้ฮะแต่มันใช้หัวจ่อ
อืม
แต่เรื่องนี้เรือประมงสมัยเนี้ยมันมันไม่ค่อยเหมาะสมกับ
อืม
เรือประมงสมัยก่อนนะฮะแล้วก็ ก็แล้วก็คนคนก็มาก เข้ามาทีละสามลำสี่ลำเนี่ย
อืม
มันจะไม่ทันการ
อืม
นะเพราะคน นิยมมาทอดผ้าป่ากลางน้ำมากนะเราก็เลยใช้แพ นะใช้แพ ใช้แพวางวางไว้เลยฮะแล้วก็คนก็ลงไปที่แพแล้วก็เอาผ้าสบงไปพาดเอาของเครื่องใช้ของสงฆ์ไปพาดแล้วก็
อืม อืม
พระสงฆ์ก็มาชยันโตมาให้พรในศีลพรแล้วก็ชักผ้าสบงของท่านไปไว้ใช้ประจำประจำกายของท่านนะฮะ
ครับ
อันนี้คนมันเยอะเราก็จัดรูปใหม่ก็คือเอาแพมาวางเลยเพื่อเพื่อมาให้คนเนี่ย
อืม
เข้าไปทีละสามลำสี่ลำเนี่ยคนมาน้อยมาก
ครับ
แล้วเรือประมงไทยเนี่ยเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยมันนั่งได้แค่สามคน
ครับ
เอานั่งเข้ามาหลายร้อยคนเนี่ยมันก็จะช้า
ครับ
ก็เลยเราก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นรูปใหม่ครับ
ครับคือรูปแบบก็คือเหมือนทอดพระป่ากลางบนบกยังไงอย่างนั้นเพียงแต่ว่าด้วยวิถีชีวิตด้วยความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนปากน้ำประแสคืออยู่กับลุ่มน้ำประแส
ครับผมครับ ฮะ ฮะ ครับ
ก็เลยทอดพระใช้โอกาสในการความเป็นลุ่มน้ำนี่แหละ
ครับ
ทอดพระป่ากลางน้ำ
ครับครับผมฮะ
ทีนี้ นายกมองว่าอนาคตเนี่ยเราจะรักษา กิจกรรมนี้ยังไงเพราะดูเหมือนว่า วันเวลาเริ่มเปลี่ยนคนเริ่มเปลี่ยนรุ่นต่อรุ่นเราจะทำยังไงให้กิจกรรมหนึ่งเดียวในไทยในโลกเนี่ยอยู่ต่อฮะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.และคณะ สื่อมวลชนช่องสิบเอ็ดนะฮะที่มาช่วยผมทุกครั้งเลยนะได้ถามคำถามนี้จริงๆแล้วคนประแสเนี่ยเขาฝังลึกมากเรื่องพระป่ากลางน้ำอยู่แล้ว
อืม
และเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในในประเทศนะฮะ ซึ่งเขาจะหวงแหนมาก ขนาดผม มีโควิดมีโรคโควิดมา รัฐบาลเขาประกาศ จะทำอะไรกันแล้วแต่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของสาธารณสุขนะ
อืม อืม
ผมก็ได้ปรึกษาแล้วมาร่วมประชุมกันเขาก็บอกว่าจัดเพราะว่ามันเป็นอัตลักษณ์
อืม
ของพื้นบ้านของตำบลปากน้ำประแสอยู่แล้ว
อืม
ผมก็ ปรึกษากันแล้วประชุมกันแล้วก็ทำรายงานถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
อืม
เราเพราะมันเป็นแห่งเดียว ในจังหวัดระยองของเราแล้วในในในประเทศของเรา
ครับ
ผมก็ขอจัดงาน สืบสานประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำซึ่งท่านผู้ว่าก็ อนุญาตให้แต่ให้อยู่ในข้อจำกัดของ
อืม
ไวรัสโควิด
ด้านสาธารณสุขคือทำ
ครับด้าน
มาตรการด้านสาธารณสุข
ครับ ครับผมครับครับ
ทีนี้ในอนาคตเนี่ยถ้าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเรื่องของโควิดอะไรก็ดีเนี่ย เราจะมีโอกาสกลับมาจัดในรูปแบบเดิมไหมหมายความว่าเฮ้ยเราจะได้เห็นขบวนเรือสวยๆเราจะได้เห็นอันนี้อันนี้เราเรา ตั้งเป้าไว้ยังไงฮะ
ครับขอบคุณท่านผอ.ครับเราตั้งเป้าไว้แน่นอนอยู่แล้วเพราะปีหน้าเท่า ไวรัสโควิดมันซบเซาลงหรือว่า
อืม มันดีขึ้น
สาธารณสุขไม่มีมันดีขึ้น มีข้อบังคับอะไรแล้วเราเราก็จะเริ่มทำแบบเก่ามีแข่งขันเรือพาย
อืม
มี มี ประกวดเทพีนางงามในน้ำ
ครับ
แต่งกายสวยงามแต่งเรือสวยงามแล้วก็ บนบกก็มีประกวด เทพีชมงาน
อืม
ซึ่ง อันนี้เป็นแปลกใหม่เราจะให้ หน้าม้าเนี่ยไปดู ผู้หญิงที่มาเที่ยวในงานทั้งหมด
อืมอืม
ก็ขอเขาจัดขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยประกวดเทพีชมงานเลยฮะแล้วก็มีรางวัล
อืม ครับ
สองหมื่นบาท หมื่นห้าพันบาทหนึ่งหมื่นบาท
อ่า
แล้วก็รางวัลสายสะพาย
ครับ
ก็เหมือนกับนางงามทั่วไปแต่ว่าเราจัดพิเศษ
แต่ว่าเราเอาในงานเลยเราไม่ต้องไม่ต้องพวกเดินสายประกวดมาละ
เอาในงานเลยฮะ ไม่มีมีเรื่องสายประกวดเราเอาในงานเลยฮะ
เอาแบบนี้มาเลย อืม
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ เขาก็ไปคุยกันชาวบ้านที่อื่นเขาก็ไปคุยกันเอ้ยเข้าท่าดีเผื่อเรามาชมงานแล้วไม่เสียเที่ยวก็ได้ขึ้นประกวดด้วย
อืม อืม ครับ
อ่าตอนแล้วอาจจะได้รางวัลอะไรกลับไปด้วยนะอันนี้ก็เป็น
อืม
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลปากน้ำประแสแล้วก็ชาวชุมชนตำบลปากน้ำประแสก็ได้ได้มีโครงการไว้ครับ
ครับผมถามนิดนึงอันนี้ผมคนนอกพื้นที่
ครับ
ในฐานะที่มาดูแล้วเนี่ยทำไมต้องเป็นตรงปากน้ำตรงนี้เลยฮะเราจะใช้จุดตรงอื่นได้ไหม
อ่า พอดีบริเวณเนี้ยอนุสรณ์เรือหลวงเนี่ยนะฮะแล้วพื้นที่มันเหมาะสำหรับที่จะจัดงาน
อืมเอาแบบนี้มาเลย
สายประกวดเราเอาในงานเลยฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ เขาก็ไปคุยกันชาวบ้านที่อื่นเขาก็ไปคุยกันเอ้ยเข้าท่าดีเผื่อเรามาชมงานแล้วไม่เสียเที่ยวก็ได้ขึ้นประกวดด้วย
อืม อืม ครับ
อ่าตอนแล้วอาจจะได้รางวัลอะไรกลับไปด้วยนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลปากน้ำประแสแล้วก็ชาวชุมชนตำบลปากน้ำประแสก็ได้ได้มีโครงการไว้ครับ
อืม ครับผมถามนิดนึงอันนี้ผมคนนอกพื้นที่
ครับ
ในฐานะที่มาดูแล้วเนี่ยทำไมต้องเป็นตรงปากน้ำตรงนี้เลยฮะเราจะใช้จุดตรงอื่นได้ไหม
อ่า พอดีบริเวณเนี้ยอนุสรณ์เรือหลวงเนี่ยนะฮะแล้วพื้นที่มันเหมาะสำหรับที่จะจัดงาน
อืม
แล้วกลางคืนเนี่ยเราลอยกระทงที่นี่เลยอ่า
อืม
ซึ่งสถานที่มันให้อยู่แล้วเนี่ยนะ
คือมันเป็นสวนสาธารณะด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็มันเป็นพื้นที่ที่หลายคนก็มาท่องเที่ยวอยู่แล้วปากน้ำพอพูดถึงปากน้ำประแสทุกคนรู้เลย
ได้ ครับ ครับผมฮะ
เราก็เลยใช้จุดตรงนี้
ครับผมฮะ
อนาคต เรา คาดหวังว่า ประเพณีนี้ กิจกรรมนี้จะได้รับการส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักของคนยิ่งยิ่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณปีนี้นะฮะ เราได้รางวัล เที่ยวชุมชน
ยนต์วิถี
ยนต์วิถี ถนนสายวัฒนธรรมเก่าแก่ของปากน้ำประแส
ครับ
นะนะก็ข่าวว่าจะแพร่กระจายออกไปก็ต้องกราบขอบพระคุณ กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็โดยเฉพาะ NBT ช่องสิบเอ็ดของเรานะที่ได้เผยแพร่นะการจัดประเพณีผ้าป่ามามามาหลายปีแล้วนะเราเราต้องคงรักษาอัตลักษณ์ประเพณีของเราอย่างเต็มที่นะก็กับ
อืม อืม อืม
เรียนพ่อแม่พี่น้องที่ติดชมและรับฟังไม่ต้องห่วงนะมาประแสนะครับ ได้สูดอากาศ ไอโอดีนจากทะเลด้วยเออเลยสูดอากาศเอ่อเอ่อป่าโกงกางนะซึ่งกลางวันจะขายออกซิเจนให้เราหายใจเพราะนั่นประแส
อืม
เป็นแหล่งที่น่าน่าน่าท่องเที่ยวแล้วก็น่ามาทอดพระป่าของเราซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกในประเทศไทยครับ
อืม หลายคนห่วง รุ่นต่อรุ่นเปลี่ยน
ครับ
วันเวลาเปลี่ยน ปากน้ำประแสจะเปลี่ยนไปไหมฮะ
ก็เปลี่ยนเฉพาะโครงสร้าง เปลี่ยนโครงสร้างด้านความรู้อะไรต่ออะไรด้านเทคนิคใหม่ๆ
อืม
แต่ว่าอัตลักษณ์ประเพณีแล้วก็สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะป่าโกงกางเนี่ยเราต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อให้คนต่างประเทศเข้ามาในตำบลปากน้ำประแสแล้วเออ
อืม
มีอัตลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่และยังมีป่าชุมชน
อืม
ซึ่งชุมชนได้ช่วยกันดูแลนะฮะอย่างเต็มที่ครับยังไงก็แล้วแต่ความเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยด้านเทคนิคต่างๆแต่ว่าด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรา
อืม
จะคงไว้ในตำบลปากน้ำประแสของเราครับ
อืม คือนายกกำลังจะบอกว่าอะไรที่มันเปลี่ยนเช่นยุคสมัยเปลี่ยน
อ่า
เยาวชนเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นแต่ว่าความเป็นชุมชนก็คือเรื่องของอ่ะป่าโกงกางซึ่งถือว่าที่นี่ยังสมบูรณ์มาก
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นการใช้ชีวิตของคนก็ยังจะต้องคงไว้
คงไว้ครับอืม
อืม
นะ
ห่วงอะไรแม่
ก็คือว่า เดี๋ยวนี้ คนเนี่ยเขามีความรู้เขาฉลาดขึ้น
อืม
แต่ยังไงเขาก็ต้องฝัง ลุกลากอัตลักษณ์แล้วก็พื้นบ้านของเขาไว้ด้วย
อืม
มันจะคงอยู่คู่กันไปไม่ใช่คุณไปเปลี่ยนแปลงในด้าน
อืม
อย่างอื่นหมดแล้วด้านทรัพยากรธรรมชาติด้าน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีคุณจะเปลี่ยน
อืม
มันอย่างนั้นมันมันมันลำบากฮะ
ครับ
มันต้องมีให้คู่ขนานกันไปนะก็กราบเรียนด้วยฮะครับ
ครับคือนายกกำลังจะบอกว่าเอาละในเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนเยาวชนเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างมันอาจจะมี เปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือความเป็นจิตสำนึกของคนในปากน้ำประแสต้อง
ครับ ครับ
ต้องรักและหวงแหนในสิ่งที่ตัวเองมี
ครับครับครับ
ครับสุดท้ายนายกอยากจะฝากอะไรถึงคนทั่วไปไหมครับเพราะว่าหลายคน มองว่าพอมาระยองเองก็เฮ้ยทะเลสวยนะ
ครับ
แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันยังมีแบบเนี้ยอยู่ในซ่อนอยู่
ครับ ครับก็กับ เรียนผู้ฟังและผู้ที่เข้าชมที่เคารพทุกท่าน มาระยองลองมาประแส
อืม
อ่าประแสมีของดีนะครับเนี่ย มาสเก็นปาจิเลนทุ่งมุงทอง
อืม
เนี่ยอนุสาวรีย์หลวงซึ่งเคยไปรบสมรภูมิเกาหลี
อืม
แล้วก็มี เกาะมันในเพาะพันธุ์เต่าของพระบรมราชินีนาถแล้วยังมีเป็นทะเลแหวก
อืม อืม
แล้วก็โดยเฉพาะสายน้ำ ประแสเนี่ยเป็นสายน้ำที่ฝั่งใหญ่ ทุกท่านจะมาทำกิจกรรมอะไรก็ได้มาล่องแพก็ได้
อืม อืม
มาดูเหยี่ยวแดงที่ปัจจุบันนี้เยอะนะในตำบลปากน้ำประแสของเราหรือถ้าท่านพักค้างคืนแล้วท่านจะไปดูทะเลแหวกที่ความมันในดูการเพาะพันธุ์เต่า
อืม อืม อืม
พระบรม ของเราแล้วก็มีสถานที่ศึกษาให้ดู
อืม
พร้อมทุกอย่างนะครับกราบเรียน ผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านมาประแสไม่ผิดหวังครับ
ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นายกเทศมนตรีปากน้ำประแสให้ข้อมูลนะฮะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็เป็นคนนอกพื้นที่นะครับมาอยู่ที่นี่ได้สัก สี่ห้า เดือนแล้วแต่ว่าได้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่ปากน้ำประแสต้องบอกว่า น่าสนใจนะฮะเพราะว่าแม้ว่าวันเวลาจะเปลี่ยน ยุคสมัยจะเปลี่ยนแต่ว่า ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของปากน้ำประแสไว้เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสลองมาดูนะฮะรับรองไม่ผิดหวังแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าถ้า หลังจากนี้สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับ ทาง จังหวัด ระยองเขาเตรียมยังไงเพราะดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นเป้าหมายหลัก ของในพื้นที่ภาคตะวันออกต่อจากชลบุรีสำหรับคนที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะริมทะเลนะครับชลบุรีระยองจันทร์ตราดคือสี่จังหวัดที่เป็นพื้นที่หลักที่มีอาณาเขตติดกับทะเลแล้วก็ดูเหมือนว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนคาดหวังว่าหลังจากนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงที่นี่นะฮะเขาจะมีมาตรการยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ เราได้เห็นประวัติและก็ความเป็นมารวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านปากน้ำประแสกับนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองไปแล้วนะครับด้านหลังตอนนี้พิธีทอดพระป่ากลางน้ำกำลังเริ่มนะครับก็จะมีการทอดพระป่าเป็นชุดๆนะฮะชุดหนึ่งประมาณสี่ท่านนะครับแต่ว่าทำไมที่นี่ถึงได้รับรางวัลแหล่งวิถีท่องเที่ยวชุมชนหนึ่งในสิบของประเทศนะครับเดี๋ยวมาคุยกับทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยองนิดนึงว่าอะไรคือมนต์เสน่ห์และทำให้ที่นี่ได้รับการคัดเลือกจนได้รับรางวัลครับสวัสดีครับท่านวัฒนธรรมครับ
สวัสดีครับท่านสุขสมครับ
ทำไมที่นี่ถึงได้เป็นหนึ่งในสิบของประเทศสำหรับรางวัลนี้ฮะ
อ่า อ่าคืออย่างนี้ฮะกระทรวงวัฒนธรรมเราก็มีนโยบายเนาะอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก รัฐบาลเปิดประเทศนะครับต้องการที่จะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทางกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยมีนโยบายที่จะกระตุ้นนะฮะชุมชนต่างๆนะครับเปิดชุมชนตัวเองเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย
ครับ อืม อืม
ทำไมชุมชนปากน้ำประแสจึงเป็นหนึ่งในสิบที่กระทรวงวัฒนธรรมคัดเลือกอันนี้คือคำถามที่ผมอยากจะตอบด้วยความภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวประแสนะครับที่นี่มีทั้งทุนวัฒนธรรม
อืม อืม
มีทั้งทุนทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
และที่สำคัญครับทุนทรัพยากรมนุษย์ครับท่านสุขสมครับทุนทรัพยากรมนุษย์สำคัญกว่าทุกทุน
อืม
เนื่องจากว่า ทุนทรัพยากรมนุษย์ที่นี่เข้มแข็งพอเข้มแข็งก็สามารถที่จะเอาทุนทางวัฒนธรรม
อืม อืม
นำทุนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างมากมายเนี่ยนะฮะ
อืม
มา apply มาต่อยอดให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม อืม
ที่สำคัญขึ้นมาได้กลายมาเป็น รางวัลที่สำคัญเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
นำไปสู่การได้รับรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะก็คือรางวัลเที่ยวชุมชนยนต์วิถีสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบนั่นเองนะครับครับ
อืม หลังจากนี้หลายคนมองแล้วว่ากระแสรักษาวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของตัวเองไว้จนได้รางวัลหลังจากนี้ในพื้นที่ระยองมันน่าจะมีชุมชนที่พยายามจะรื้อฟื้นขึ้นมาอีกไหมฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับคือเรามีชุมชนต้นแบบขึ้นมานะครับเราก็อยากให้ชุมชนอื่นเนี่ยได้มองนะครับว่าทำไมชุมชนเนี่ยเขาถึงได้รับรางวัลพอได้รับรางวัลแล้วเขาได้อะไรตามมาอีกมากมายนั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลกันเข้ามาในชุมชนเยอะมากนะครับนำไปสู่การสร้างรายได้นะครับเรื่องของบริการท่องเที่ยวในชุมชนที่นี่มีทั้งเรื่องของโฮมสเตย์ใช่ไหมครับเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งพอนักเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยรายได้ก็เกิดกับชุมชนนั่นเองฉะนั้นชุมชนอื่นพอเห็นตัวอย่างอย่างนี้นะครับก็คงอยากจะทำเหมือนกันนะครับอยากจะยกระดับตัวเองเหมือนกัน
อืม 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 อืม
ฉะนั้นทางทางผมเองวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยนะฮะกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยโดยนโยบายของทางกระทรวงวัฒนธรรมและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจึงอยากจะขยายผลให้ชุมชนอื่นนะครับได้รับรู้และก็ได้มาเรียนรู้ศึกษา
อืม อืม
แนวทางวิธีการทำอย่างไรที่จะนำทุนต่างๆที่เขามีอยู่ในชุมชนของเขา
ครับ
มาบริหารจัดการให้เหมือนกับที่นี่นะครับ
อืม
ให้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดนำไปสู่การสร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับอย่างที่ประแสเนี่ยคือเขารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วเขาทำมาตลอดแต่ว่าสมมตินะว่าสมมติบางชุมชนพอเห็นประแสได้รางวัลเอ้ยเราอยากจะเราอยากจะได้รางวัลบ้าง
ครับผม ครับผม นะฮะ
เราก็ไปรื้อฟื้นมาแต่พอได้รางวัลแล้ว
ครับ
ก็มีอาจอาจจะมีบางที่
ครับ
ไม่ได้รักษาต่อยอดไว้อันนี้อันนี้เราจะมีแนวทางยังไงฮะ
ครับ แน่นอนฮะถ้าเราปล่อยให้เขาเหมือนเหมือนเหมือนการให้รางวัลแล้วก็เหมือนเราให้เงินเนี่ยนะครับให้เงินชาวบ้านให้เขาไปซื้อของถูกไหมครับพอเขาซื้อของเสร็จเงินอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรพอเขาได้ช่วงขณะหนึ่งเท่านั้นเองที่อาจจะปากอิ่มนะฮะสามารถซื้อสบู่มาใช้อะไรได้แต่ถามว่ามันจะยั่งยืนหรือไม่อย่างไรไม่ครับเราต้องสอนเขาครับเราต้องให้ความรู้เขาครับเราต้องกระตุ้นจิตสำนึกเขาให้ได้
อืม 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 อืม
ว่าผลประโยชน์ที่ที่จริงๆเนี่ยนะฮะที่จะได้กับชุมชนเนี่ยคือต้องให้เขารู้จักคิดให้รู้จัก
อืม
บริหารจัดการได้อย่างนี้เป็นต้นมันจะทำให้เกิดความยั่งยืนไม่ใช่มอบรางวัลปั๊บก็เหมือนที่ผมบอกนะฮะให้เงินไปปั๊บมันก็หมดละมันก็ไม่ยั่งยืนแต่ทำทำอย่างไรให้ยั่งยืนนั่นหมายความว่าชุมชนที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมเองเนี่ยนะฮะเขาจะต้องมีจิตสำนึกแล้วก็คิดแล้วก็มองถึงอนาคตของเขาตรงนี้คือหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องร่วมมือกันนะครับ
อืม อืม อืม
อย่างน้อยที่สุด รางวัลเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
อืม
ของกระทรวงวัฒนธรรมก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่ง
อืม
ทำให้เขาเห็นว่านี่แหละฮะมันจะยั่งยืนได้อย่างไร <laughs> แล้วจะมีผลระยะยาวระยะยาวอย่างไรไม่ใช่ว่าช่วงขณะเดียวช่วงสั้นๆแล้วก็หายไปเหมือนไฟไหม้ฟางอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
อืม คือท่านกำลังจะบอกว่าภาครัฐเนี่ยเป็นตัวส่วนหนึ่งสำหรับการกระตุ้นแต่ว่า
เราทำหน้าที่กระตุ้นใช่
จริงๆเนี่ยมันต้องเกิดมาจากแก่นแท้ของชุมชนนั้นเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งปัจจัยหนึ่งเลยที่เราพิจารณาในเรื่องของทำไมที่จะต้องได้รับรางวัลชุมชนต้นแบบ
อืม
ก็คืออย่างที่ผมบอกไปทุนทรัพยากรมนุษย์เขาต้องรวมตัวกันเขาต้องรู้จักมองรู้จักคิดรู้จัก
อืม
นำทรัพยากรต่างๆนำทุนต่างๆมาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ได้อย่างไรแล้วก็มีรูปแบบมีระบบของเขาอันนี้คือเราทำหน้าที่ทริคนะฮะถ้าท่านขาดอะไรอย่างไรเราจะเติมเต็มให้
อืม อืม ครับ
เราจะให้เราไปโคชชิ่งก็ได้นะครับแต่จริงๆท่านเก่งอยู่แล้วหลายชุมชนเพียงแต่อาจจะยังไม่ตระหนัก แต่พอท่านเห็นชุมชนต้นแบบอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
ผมมั่นใจนะครับหลายๆชุมชนต้องตระหนักมากขึ้นแล้วท่านก็ต้องมีศักยภาพอยู่แล้วนะฮะศักยภาพเพียงแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเองที่ท่านจะเริ่มนับหนึ่ง
ครับ
นับสองนับสามนะฮะผมมั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าชุมชนในระยองเนี่ยนะฮะไม่ใช่ที่นี่แห่งเดียวครับท่านครับ
อืม อืม
มีอีกมากมายเลยนะฮะมีอีกมากมายชุมชนบ้านทะเลน้อย
ครับ
ชุมชนวัดบ้านค่ายทางพลาทางบ้านฉางโอ้โหเยอะมากครับที่ผมมีแพลนอยู่ในใจแล้วก็เรียนท่านผู้ว่าไปแล้วนะครับว่าเราจะขับเคลื่อนต่ออย่างไรอย่างไร
แสดงว่าแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ประเพณีที่นี่นอกนอกจากประแสแล้วที่ท่านมองว่ามันน่าจะเป็นท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีแบบนี้
ครับ
ประเพณีอะไรอีกครับ
อ๋อจริงๆมันมีเยอะนะครับอ่าณขณะนี้จริงๆลอยกระทงนี้เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับวันนี้วันนี้ก็คือวันลอยกระทง
อืม ครับ
วันสองวันที่ผ่านมาที่เจดีย์กลางน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับเจดีย์กลางน้ำท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็ไปเปิดงานลอยกระทงแต่เราจัดงานแบบภายใต้มาตรการของโควิดนะครับท่านก็ทราบดีสถานการณ์เป็นอย่างไรเราก็เข้มงวดท่านผู้ว่าท่านก็ไปร่วมงานผมเองก็ไปร่วมงานที่นั่นอย่างนี้เป็นต้นซึ่งงานประเพณีเหล่านี้นะฮะ
อืม ครับ อืม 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 อืม
เราจะต้องอนุรักษ์สืบสานต่อไปแต่คำว่าอนุรักษ์สืบสานมันยังคงอยู่
อืม ครับ
เราต้องต่อยอดได้ด้วยต่อยอดนั่นหมายความว่าทำอย่างไรที่จะแปลงจากเรื่องของประเพณีที่มีอยู่วัฒนธรรมที่มีอยู่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาให้เขาเข้ามาเยี่ยมชมให้เขาเข้ามารับรู้มาศึกษาอย่างเงี้ยรายได้ก็จะกลับเข้าสู่จังหวัดเราเข้าสู่ชุมชนเราซึ่งท่านผู้ว่าก็ดีท่านนายกอบจก็ดีท่านมีวิสัยทัศน์ฮะท่านเห็นอยู่แล้วภาพตรงนี้ท่านกำลังทำอยู่แต่ผมเองก็อยากจะสนับสนุนท่านทุกวิถีทางที่จะทำได้ในฐานะวัฒนธรรมจังหวัดครับ
อืม อืม ช่วงโควิดแบบนี้เรากังวลไหมครับว่าเรื่องของวัฒนธรรมในการท่องเที่ยวในชุมชนต่างๆที่เรามองไว้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ ไม่ได้อย่างที่เราเราคาดหวังไว้มากแต่เรามองว่าจุดเด่นของชุมชนแบบนี้
ครับ
มันเป็นยังไงสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับคือแน่นอนฮะณขณะนี้สถานการณ์โควิดมันยังไม่คลี่คลายแต่เราต้องอยู่ให้ได้ละกับการที่ประเทศอื่นๆเขาก็เริ่มเปิดประเทศท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศชัดว่าเราจะเปิดประเทศเราจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม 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 อืม
รายได้ส่วนหนึ่งของประเทศเป็นรายได้หลักด้วยนะครับก็คือการท่องเที่ยวฉะนั้น
อืม
เรายังต้องทำใจนะฮะเมื่อโควิดเข้ามาแล้วเรารอให้โควิดหายมันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันยังไม่หายสักทีเดียวปีสองปีไม่มีทางผมยังเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่เราต้องหันกลับมาดูตัวเอง
ครับ อืม
อะไรที่เราสามารถปรับตัวปรับวิถีตัวเองปรับชีวิตตัวเองให้เข้ากับ
อืม อืม
โควิดอยู่กับมันให้ได้การท่องเที่ยวก็เหมือนกันฮะการท่องเที่ยวก็ต้องปรับตัวเองในรูปแบบการให้บริการเราสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเหมือนที่ประแสเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
เขามีมาตรการเรื่องของโควิดมาตรการเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในเรื่องของการแพร่ระบาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวมั่นใจได้พอนักท่องเที่ยวมั่นใจเขาก็จะกลับเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้มาตรการของโควิดอันนี้เราต้องปรับตัวเข้าหานะฮะอย่ารอให้โควิด
อืม อืม อืม
หายเลยฮะผมผมไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ครับ เมื่อไหร่
ใช่ครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมน่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับทำไมเราถึงต้องย้อนกลับมาที่ประแสอีกครั้งหนึ่งสำหรับประเพณีทอดพระป่ากลางน้ำนะฮะข้อมูลจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดน่าจะเป็นคำตอบนะครับที่ทุกคนมองออกแล้วว่าในช่วงสถานการณ์โควิดกับการท่องเที่ยวยังต้องดำเนินต่อไปนะครับแล้วอย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดบอกนะครับเราไม่รู้ว่าโควิด สิบเก้า จะหมดเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติสุขแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับต้องอยู่ภายใต้มาตรการทางด้านสาธารณสุขนะครับวันนี้เวลาน้อยนะฮะขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับสำหรับข้อมูลรายละเอียดแต่ว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามีเวลาหาโอกาสมาเหมาะจะมาคุยกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดถึงชุมชนท่องเที่ยวในระยองที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยองครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือตอบให้เคลียร์วันนี้นะครับสดจากประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองลาไปก่อนสวัสดีครับ